สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดโปรนะครับ อันนี้ผมก็โหลดมาเป็นเรียนะครับ อันนี้ผมก็โหลดมาแล้วนะทุกคน ให้ทุกคนกดลบไปนะครับ กดทางติดตั้ง Free Fire เก่าของเราไปนะครับ ผมไม่รู้นะเพราะผมโหลดอยู่แล้วนะทุกคน โปรอะพอทุกคนกดตัวนี้แล้วก็กดลบไปเลยนะทุกคน ทุกคนก็เข้า YouTube นะครับ กดตรงนี้ กดที่ลิงก์ที่ผมแจกไว้นะครับ กดเข้าไป เสร็จแล้วทุกคนก็กดดาวน์โหลด ก็กดดาวน์โหลด ผมไม่โหลดแล้วนะครับ เพราะผมโหลดแล้ว ถ้าทุกคนโหลดเสร็จแล้วทุกคนก็จะต้องมาเข้าแอป ZA นะครับ และไปหาคำว่า ไม่ใช่ดาวน์โหลดนะครับ ถ้าดาวน์โหลดนี่อันนี้ไม่ใช่นะครับ เออไม่ใช่ไปนะ เออใช่แล้วทุกคน ทุกคนเข้าไปคำว่าดาวน์โหลด แล้วทุกคนมันก็จะขึ้นว่า mod ff v1 apk นะครับ กดเข้าไป แล้วอันนี้ ทุกคนก็กด PK แล้วก็กดติดตั้งไปเลยนะครับ พอติดตั้งเสร็จทุกคนก็เข้าเกม
ตึกสูง8ชั้น
อันนี้ไม่ต้องเป็นอะไรนะครับ ไม่ต้องกดอะไรมันนะ แล้วก็รอมันพอเสร็จแล้ว บางคนอาจจะให้ เดี๋ยวมันจะให้ บางคนอาจจะให้โหลดอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าทุกคนโหลดเสร็จแล้วทุกคนก็รอมันโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ บางคนก็ไม่มี บางคนก็มีนะ แต่ตัวของผมมีนะทุกคน ทุกคนก็จะได้โปรมาแล้วนะครับ นี่ อันแรกก็เปิดอันแรก คือล็อกหัว อันที่สองไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้ นี่ก็ไม่รู้ นี่ก็ไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าผมเปิดไปแต่ก็มันก็ล็อกหัวนะทุกคน อันนี้คือมันล็อกหัว 360 องศา แล้วก็เปิดอันนี้ อันนี้ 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 อันนี้เปิดไปด้วยนะครับ ถ้าไม่เปิดก็ได้ มันคือเส้นนะทุกคน อันนี้เปิดไปเลย อันนี้คือโปรวาร์ป อันนี้ทำให้เราอยู่นิ่ง อันนี้คือเราต้องเปิดคำนี้นะทุกคน คือโปรลอย แต่ถ้าเราเปิดเต็มสุด มันก็จะอยู่นิ่งๆ อันนี้คือว่ายน้ำ เออ อันนี้ ไม่รู้อันไหนคือว่ายน้ำนะครับ แค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย